สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคริปโตอัปเดตกลางพบกับผมเต้ เดี๋ยววันนี้ไปลองดูกันดีกว่านะครับ ว่าผมมีอะไรดีๆนำฝากเพื่อนกันบ้าง พร้อมแล้วแล้วก็ไป รับชมกันเลย ก่อนเข้าคลิปปัจจุบันนะครับ จะต้องมาอัปเดตของเก่ากันก่อน แน่นอนว่าในส่วนของ PA เนี่ยมีการ predict นะครับว่ามีโอกาสที่จะเป็นเป้า flag เนี่ยพุ่งทะยานลงมาด้านล่างจากการเป็นสามเหลี่ยมที่ break out นะครับ ซึ่งปัจจุบันในคลิปเนี่ยมีการวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนเมื่อกี้ที่ให้เพื่อนๆดูนะ แต่ว่าปัจจุบันนะครับจะเห็นได้ว่ามีความพยายามที่จะขึ้นเนี่ยแหละ แต่ว่ามันขึ้นไม่ได้นะ แล้วก็กลายเป็นว่าลงมาอยู่ใต้ real spike plane แทนนะครับ และปัจจุบันเนี่ยพยายามที่จะทำเป็น flag ตัวใหม่ ซึ่งคาดหวังว่าอยากจะให้เป็น bull flag นะ แต่ต้องไปดูกันอีกครั้งว่ามีทิศทางและข่าวสารอะไรบ้างในสัปดาห์นี้ครับที่จะทำให้ตลาดเนี่ยสามารถพยุงตัวอยู่ได้จริง ๆ หรือเปล่านะ หรือจริงๆ เป็นแนวโน้มว่าพร้อมที่จะ rebound ขึ้นไปแล้วก็ลงต่อกันแน่นะครับ และในส่วนของภาพใหญ่เนี่ยเป็นเพียงจุดเล็กๆ ในรอบสัปดาห์นะครับที่เราเล่นกันอยู่ในช่วงแท่งนี้นะ แปลว่าตลาดเนี่ยยังไม่ได้เลือกอะไรมากขนาดนั้น แต่ก็มีแนวโน้มว่าขาอีกขาหนึ่งเนี่ยที่เราคาดหวังเนี่ยพร้อมที่จะเกิดขึ้นเสมอนะครับ ในส่วนของ Ethereum เนี่ยวิ่งอยู่ในโซนกรอบและไม่เกเรนะครับ เรียกได้ว่าถ้ารับที่ put ไปขายที่ Resistance Plane เนี่ยได้ขาย สอง ครั้งเลยนะ เออแล้วก็ไม่ไปไหนนะครับ เรียกว่านิ่ง ๆ นะ เออ Ethereum เนี่ยไม่ค่อยจะเกเรเท่าไหร่นะครับ แน่นอนว่าก็ต้อง wait and see พร้อมกับพี่ Bitcoin อยู่ดีนะครับ ซึ่งในส่วนภาพ time frame ใหญ่เนี่ยไม่ต่างกันนะ เราก็เล่นกันอยู่ในช่วงเล็กๆ ตรงนี้นะครับ ในรอบสัปดาห์นี้เดี๋ยววิเคราะห์กันต่อนะ ก่อนเข้าคลิปปัจจุบันนะครับจะต้องมาดูอัปเดตก่อนว่า Bitcoin วัน Sentiment ในช่วงของศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะ Sentiment ในช่วงของวันศุกร์ที่ สามสิบนะครับเป็น ห้าเก้าหนึ่งหกห้า และฝั่งของ Deribit อยู่ในช่วงของ ห้าเก้าสองแปดเจ็ด แปลว่าแนวโน้มของรอบสัปดาห์เนี่ยมีโอกาสที่จะตลาดนะครับลงไปต่ำกว่า ห้าเก้าหนึ่งหกห้า ซึ่ง C-mean มักจะเป็นตัว lead ตลาดอยู่แล้วนะจากที่กล่าวมานะครับจะเห็นได้ว่าในรอบสัปดาห์เนี่ยราคาช่วงที่ต่ำที่สุดนะครับจะอยู่ในช่วงประมาณราคา ห้าเจ็ดสองศูนย์ห้า ซึ่งก็เป็นไปตามที่เราเห็นตั้งแต่วันศุกร์แล้วว่ามีแนวโน้มว่าราคาเนี่ยจะปิดลงมาต่ำกว่านั้นนั่นเองแม้ว่าสุดท้ายแล้วจะมีการ rebound ขึ้นบ้างนะครับแต่ก็ถือว่าวิธีนี้ยังคงถูกต้องอยู่นั่นเองนะครับ และหลังจากนั้นเราก็จะมาวิเคราะห์กันต่อเลย เริ่มด้วยออปชันในรอบสัปดาห์นี้ก่อน จะต้องเห็นนะครับว่าบีบทั้งบนและล่างขึ้นมาทั้งคู่ ซึ่งเป็นทิศทางและแนวโน้มนะครับที่จะบอกว่าออปชันเนี่ยอยากจะเลือกทางในรอบสัปดาห์นี้นั่นเองนะ ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยถ้าได้เลือกทางใดทางหนึ่งเนี่ยมักจะไปค่อนข้างแรงนะครับ อย่างน้อยเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ในรอบสัปดาห์ที่เห็นได้ชัดนะก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นทรงนี้ได้อีกหรือเปล่านะ แต่ว่าจะเป็นทรงล่างหรือทรงบนเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกครั้งนะ มี PA อัปเดตให้ด้วยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยขอแยกเป็นกราฟออปชันก่อนนะ รอบนี้นะครับในรอบสัปดาห์ออปชันเนี่ยปรับเพดานลงมาเหลือ หกหมื่นหนึ่งพัน หกหนึ่ง สองสามห้า และ Put Option เนี่ยอยู่ในช่วงของ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ปรับเพดานขึ้นมาแทนนะเอออันนี้น่าแปลกใจอยู่นะครับ และ real max pain อยู่ในช่วงของ ห้าแปดเก้าเจ็ดสาม นะจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยบีบมามากนะและราคาปัจจุบันเนี่ยวิ่งอยู่ในโซนของ real max pain จะเห็นได้ว่ากราฟค่อนข้างที่จะ sideway และขับเคี่ยวกันไปมานะครับจะต้องมาวัดกันอีกทีว่ารอบสัปดาห์นี้มองอย่างไรกันแน่นะ เมื่อเราพูดถึง option แล้วนะครับมาดู option block กันก่อนเลยนะก่อนที่เข้า PA ปัจจุบันเนี่ยจะเห็นได้ว่าราคา option เนี่ยปรับเพดานขึ้นมานะครับในส่วนของ put sell หรือว่าการ short put เนี่ยช่วงหลังบ่ายสามเนี่ยเขามีการวางไว้เลยว่าไม่อยากให้ตลาดเนี่ยหลุดเกินกว่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะแต่ถามว่า ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย จนถึง ห้าหมื่นแปดพัน เนี่ยก็ไม่อยากให้หลุดเช่นเดียวกันนะซึ่งก็เป็นไปได้นะครับว่าราคาช่วงนี้เนี่ยตลาดอยากจะล็อกไว้ว่าให้อยู่ในโซนกรอบนี้นั่นแหละนะแต่อย่างที่บอกว่าเวลาที่ option นะครับปรับเพดานลงและล่างเข้ามาหากันเนี่ยมักจะเลือกทางอย่างรุนแรงนะซึ่งก็แปลว่ามันต้องเลือกทางก่อนแต่ถ้ามันเลือกเนี่ยมันจะเหมือนถูกบีบแล้วก็ดีดนะครับแต่ว่าดีดบนดีดล่างเนี่ยต้องวิเคราะห์กันต่อถามว่าทำไม ห้าหมื่นเจ็ดพัน ไปดูน่าสนใจเพราะว่ามี volume ที่เยอะและฝั่งของ put buy หรือการ short call เนี่ยก็วาง volume ไว้เช่นเดียวกันนะหากเราพิจารณาจากตัวอื่นบ้างในฝั่งของ volume ที่รองลงมานะจริงๆเนี่ยมันจะมี ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับที่ผสมกันเลยนะทั้ง volume ที่เป็นบล็อกและเป็น volume ที่มากที่สุดนะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็น ห้าหมื่นสี่พัน ซึ่งถามว่าถ้ามองในเป้าของรอบสัปดาห์ก่อนที่เราวัดลงไปอ่ะมันก็สามารถที่จะทะลุลงไปได้นะแต่อย่างไรก็ดีปัจจุบันเนี่ยถ้าจะพูดอย่างนั้นเนี่ยแปลว่าตลาดจะต้องลงมาแรงมากกว่า สามพัน ถึง หกพัน จุดนะซึ่งอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นในครั้งเดียวนะครับเนื่องจากว่ามีการปรับนโยบายต่างๆเนี่ยขึ้นมาบ้างแล้วนะต้องไปดูกันอีกครั้งประกอบข่าวนะครับแต่แน่นอนว่าความผันผวนเนี่ยพร้อมที่จะเกิดแน่นอนนะเออจากการที่พยายามมีแนวโน้มนะครับว่าอัตราดอกเบี้ยนี่มีการจะปรับตัวขึ้นมาแล้วก็มีความพยายามนะครับที่เฟดเนี่ยอยากจะฟื้นฟูเศรษฐกิจให้ได้และควบคุมอัตราเงินเฟ้อให้อยู่เป็นพร้อมๆกันนะคือพี่อยากจะทำทุกอย่างไปพร้อมๆกันเลยนะซึ่งปกติแล้วมันจะเกิดขึ้นพร้อมกันไม่ได้นะครับแต่ว่าพี่ก็บอกว่าพี่จะทำให้ได้นะฮะก็โอเคครับเราก็เล่นกับความผันผวนตรงช่วงนั้นนะเออ เราไปดูกันต่อถามว่าถ้าเกิดว่าไอแนวรับเนี่ยเราดูอยู่ช่วงของ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ถ้าไล่จริงๆนะมันจะเป็น ห้าหมื่นเจ็ดพัน ห้าหมื่นหกพัน แล้วก็ ห้าหมื่นสี่พัน แต่ว่าถ้ามันหลุดจาก ห้าหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยผมจะมาดู ห้าหมื่นสี่พัน เลยเพราะว่าเรียงลำดับของ volume นั่นเองนะครับแต่แน่นอนมันเป็น step ชุดถ้าเพื่อนๆเห็นนะ ห้าเจ็ด ห้าหก แล้วก็ ห้าสี่ จะเป็นทีละ หนึ่งถึงสองพัน จุดนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมมองว่าจุดรับร่วมกันที่เป็นไปได้เนี่ยอยู่ในช่วงของ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ถ้าเกิดว่ามองถึงแนวต้านล่ะอยากจะ rebound ก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกครั้งอย่างน้อยเนี่ยไปหา short hedging นะหรือว่าไปเปิด position ตรงนั้นเพื่อควบคุมความเสี่ยงนะเพราะเหมือนจะลงได้เปรียบหรือเปล่านะเออก็จะอยู่ในช่วงของ หกหมื่น นะเออ หกหมื่น นี่มาเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็น call buy block call sell block นะครับ long call long put นะมากันหมดเลยตรงนี้ก็คือผนวกกันเลยรวมพลังนะมาแบบ volume เยอะมากกดตรงนี้จัดๆเลยแต่ถ้าไม่ใช่ก็จะอยู่ไม่เกินอีกหนึ่ง step ก็คือ หนึ่งพัน จุดก็คือ หกหมื่นหนึ่งพัน นั่นเองนะ และต่อมานะครับเป็นภาพของ PA นะ ถามว่าทำไมมันดูเหมือนจะขึ้นจะลงได้นะครับ อันเนี้ยเป็นภาพที่บ่งบอกได้นะ เพราะว่ามี bullish divergence ใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มี hidden bearish divergence ด้วยนะ ผนวกกันกับจุดที่เล่นกับ candle แท่งเทียน ถ้าเล่นเป็นแบบ Japan นะ มันจะเป็น shooting star แล้วก็ทำให้เห็นนะครับว่าตลาดเนี่ยอยากจะลงมาย้ำให้ซ้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉันครับว่าอาจจะอยากขึ้น หลังจากการถูกกดรอบนี้เป็นการวัดใจนะ ถ้าลงมาไม่หลุดเนี่ยจะเป็น reversal ของฝั่ง Dead Cat Bounce ได้นะครับ เพราะว่าโซน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จาก Fibonacci เนี่ยอยู่โซนนี้นะ อันนี้เราพูดถึงเฉพาะ PA ในรอบสัปดาห์เลยนะเออปัจจุบันเนี่ยเราเห็นได้ว่าหลุดจาก trend line เส้นสีขาวที่ดูไว้สัปดาห์ก่อนเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราก็คาดหวังหาจุดชะลอที่แท้จริงนะ แน่นอนว่ากรอบที่เราวัดเนี่ยมันจะเป็นของแท่งเทียนแดงที่เคยเกิดขึ้นครับ ซึ่งถามว่ามันลงตรงไหนล่ะ เลข ห้าหมื่น ได้เลยนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆดูก่อนบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราหวังอาจจะไม่เป็นดั่งฝันนะ แต่ว่าอย่างน้อยทุกแนวรับอาจจะมีเรา แต่ต้องควบคุมความเสี่ยงไว้ด้วยนะครับ เพราะหากว่าไม่เป็นเช่นนั้นก็อาจจะเกิด scenario ที่ลงมา retest นะครับ แต่ว่าลงไปไม่ย้ำแล้วนะ เพราะมี bullish divergence รับอยู่นั่นเองใน time frame ชั่วโมง แล้วก็ rebound กลับขึ้นไปด้านบนนะ เออ ไปติดแนวต้านย่อเล็กน้อยแล้วไปต่อนะ อันนี้เป็นภาพ Dow Theory ที่ทำเป็น high low เลยนะครับ ก็อย่างชัดเจนนะ แล้วค่อยขึ้นไปหาแนวต้านที่แท้จริงนะครับ ซึ่งถ้าหากมองเป็น pattern PA ที่ใหญ่ขึ้นมาบ้างนะครับ ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่บอกได้ว่าอันนี้ต้องการทำเป็น W pattern ในรอบสัปดาห์นะ หรือจริงๆเนี่ยอาจจะเป็น double bottom ก็ได้นะ เออ อันนี้มองได้ทั้งคู่เลย แต่ถ้าเกิดว่าหลุดลงไปกว่านั้นก็ยึดตาม scenario ของการมองสัปดาห์ก่อน เพราะว่าถ้าเราวิเคราะห์จาก trend line เส้นสีขาวนะครับ ถ้าหลุดเนี่ยเรามองลงก่อนจนกว่าเราจะเห็นว่าทำ Dow Theory ชุดใหม่นะ เออ หรือเราอาจจะต้องมาดูย้ำในโซนนี้ ถ้าไม่เป็นภาพดังนี้เนี่ยมองลงไปก่อน แต่แน่นอนว่าก็จะมี gap ให้เล่น ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ หัวปลายเนี่ยก็คือจะเป็นโซน long โซน short ที่มองได้ว่าเป็นจุดที่เล่นสั้นๆนะ แต่ถ้าไม่มั่นใจเนี่ยรอให้เห็นภาพชัดๆ หรือให้เคลียร์ divergence ของชุดใดชุดหนึ่งก่อน ก็ค่อยเข้าไปร่วมในตลาดได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ ถ้ายังไม่มั่นใจเนี่ยเดี๋ยวไปดูตัวเลขเพิ่มพร้อมวิเคราะห์ประกอบข่าวนะ และต่อมาในโซนของ Ethereum บ้างนะครับ Ethereum เนี่ยมาแปลกกว่าเพื่อนเลยนะ ที่เดิมอยู่ที่ฝั่งของ call ลงมาเล็กน้อยมากๆนะ แต่ว่า Put Option เนี่ยกลายเป็นว่าขยาย gap ลงไปด้านล่าง มันส่งสัญญาณอะไรอยู่หรือเปล่านะ เพราะปกติแล้วเนี่ย ถ้า gap ต่อไปมักจะ trigger เนี่ยจะเลื่อนไป step level ต่อไปเสมอนะครับ อันนี้ก็อาจจะบ่งบอกได้นะว่าตลาดเนี่ยมองไม่เหมือนกันระหว่างผู้เล่นของ Bitcoin และ Ethereum นะ ถ้าเกิดว่ามอง option ในรอบสัปดาห์ก่อน call option อยู่ในช่วงของ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง นะ put option อยู่ในช่วงของ สองพันสามร้อย สองพันสองร้อยเก้าสิบสี่ และ real option อยู่ในช่วงของ สองห้าสองสาม จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยอยู่ตรงกลางพอดี แต่ว่าอยู่ใต้ real max pain แปลว่าถ้าขึ้นมานิดหน่อย แต่ว่าไม่มากเนี่ยเป็นจุดดีที่เราอาจจะเปิด position short hedging หรือ position สั้นๆ ได้นะครับ แต่แน่นอนว่าก็ต้องใช้ previous high เป็นจุด stop loss ให้เพื่อนๆด้วยเช่นกัน ขึ้นอยู่กับ time frame ที่เพื่อนๆเล่นนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราคาดหวังได้ครับว่ามีโอกาสที่จะลงไปหา สองพันสามร้อย เลยเหรออืมก็ต้องดูว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะพยุงตัวไม่อยู่นะ ก็ถึงจะมองแบบนั้นได้ แต่แน่นอนว่าฝั่งของ call option เนี่ยมันยังคงอยู่ที่เดิม ซึ่งจากจาก Bitcoin ที่ลงจาก หกหมื่นห้าพัน มาเป็น หกหมื่นหนึ่งพัน เลยนะ ซึ่งอาจจะทำให้เห็นได้นะครับว่า altcoin เนี่ยกำลังรอพี่ใหญ่ให้ตัดสินใจอยู่นั่นเอง หากมองถึง Ethereum ในรอบสัปดาห์บ้างเนี่ยจะเห็นได้ว่าราคาจริงๆที่เป็นฝั่งของ Put Sell เนี่ยจะต่างจากของฝั่ง Option นะครับไม่เหมือน Bitcoin เมื่อกี้ ก็คือในฝั่งของแท่งเทียนเนี่ยที่วิเคราะห์พร้อมกับ Option Block เนี่ยตรงกันเลยนะ ราคาของหัวท้ายเนี่ยไม่ต่างกัน แต่ถ้าเกิดเป็นฝั่งของ Ethereum เนี่ยจะเห็นได้ว่า Put Sell เนี่ยจะอยู่ในช่วงของ สองสี่ห้าศูนย์ ซึ่งต่างจากของฝั่งในแท่งเทียนที่จะเป็น สองพันสามร้อย นะเออก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยพยายามที่จะรับอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามองว่า volume ที่แท้จริงที่เป็น volume ปกติที่ไม่ใช่บล็อกบ้างล่ะดันมาเจอกันที่ สองพันสามร้อย ซะงั้นนะแปลว่ามีสอง step นะครับที่ Ethereum จะต้องฝ่าฟันไปให้ได้นะ ซึ่งถามว่าถ้าเกิดว่าเราเห็นแนวรับ สอง จุดแล้วเนี่ยเรามาดูแนวต้านกันบ้างนะว่ามองเป็นอย่างไรกันบ้าง เราจะเห็นได้ว่า call buy block เนี่ยก็จะมีอยู่ในโซนของ สองพันเจ็ดร้อย และ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็ในฝั่งของการมองของ call sell หรือว่าการ long put เนี่ยจะอยู่ในช่วงของ สองพันหกร้อยห้าสิบ เออซึ่งจะเห็นได้ว่าราคา สอง ชุดเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีอยู่ในช่วงของ สองหกห้าศูนย์ และ สองเจ็ดห้าศูนย์ นั่นเองนะ หากวิเคราะห์แล้วนะครับตัวที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยก็จะอยู่ในโซนของฝั่งของ call buy นะเพราะว่ามี volume ที่มากที่สุดนะแล้วก็เป็นไปได้นะครับอย่างเช่นแนวรับมี สอง จุดเนี่ยแนวต้านก็มี สอง จุดเช่นเดียวกันนะก็แปลว่า สองสี่ห้าศูนย์ จนถึง สองพันสามร้อย แต่ถ้าเกิดมองขึ้นเนี่ยก็จะเป็น สองหกห้าศูนย์ จนถึง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะถามว่ามันน่าสนใจยังไง เพราะว่าทั้งบล็อกปกติ แล้วก็ volume ปกติของฝั่ง call buy หรือว่า long call เนี่ยอยู่ในโซนเดียวกันนั่นเองนะแล้วก็อันเนี้ยมันจะไปตรงกับฝั่งของต้นคลิปด้วยที่วิเคราะห์ไว้นะครับ ถ้ามองในรอบสัปดาห์นะ ถ้าตลาดเนี่ยยังไม่ได้เลือกอย่างชัดเจนเนี่ยอาจจะเห็น sideway อีกสักหนึ่งชุดให้เราเล่นนะ รับหัวท้ายได้อยู่ ต่อมาเป็นเรื่องของข่าวในรอบสัปดาห์นะครับ ต้องขอบคุณน้องหมึกนะครับที่ทำตารางเศรษฐกิจมาให้เราดูด้วยนะ เพื่อนๆสามารถ save ไว้ดูได้นะครับ ตัวสีแดงเนี่ยบ่งบอกถึงความอันตราย และมีความน่ากังวลในเรื่องของการผันผวนของกราฟนะครับ เพราะงั้น position ไม่ดีวาง stop ให้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะ ไม่ว่าจะเป็น stop กำไร stop ขาดทุนนะครับ เราก็ดูกันเลยนะว่าวันที่ ห้าพฤหัสที่จะถึงนี้ จะมีตั้งแต่ตอนหนึ่งทุ่มสิบห้าและหนึ่งทุ่มครึ่งนะ มี non farm แล้วก็มี unemployment claim นะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นส่วนสำคัญที่บ่งบอกถึงความ น่ากังวลของตลาด และทิศทางของตัวเลขที่น่าสนใจนะ ซึ่งก็จะรวมกันกับวันที่ หก ที่เป็นวันศุกร์ด้วยนะ ว่ามี Non Farm และ FOMC ที่จะมามีการประชุมกันนะ โอ้โห ก็คือเบิ่มๆเลยพฤหัสกับศุกร์เนี่ยเป็นตัวตัดสินใจเลยนะ ว่ารอบนี้อาจจะได้เลือกทางว่าขึ้นหรือลงไว้ก่อนนะ ถามว่าเรามาวิเคราะห์กันบ้างนะในการมองของรอบสัปดาห์เนี่ยนักวิเคราะห์เนี่ยเขามีการมองเรื่องของการ forecast ไว้ด้วยนะครับว่าแนวโน้มของ เอ ดี พี Non-Farm เนี่ยจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะซึ่งแปลว่าก็ควรจะต้องส่งผลบวกกับดอลลาร์เพื่อจะกดเราด้วยนั่นเองนะเออเพื่อให้พยุงตัวให้ค่าเงินดอลลาร์มันแข็งตัวอยู่นั่นเองครับ และถ้าพูดถึงในวันที่ หก เช่นเดียวกันนะ วันต่อมาที่เป็นตัว non farm payroll ปกติเนี่ย forecast เนี่ยก็มีการเพิ่มที่มากขึ้นเลยนะ อันนี้ผมมองว่ามันเป็น gap ที่น่าสนใจนะ เพราะว่าเขาเนี่ยพยายามที่จะบอกว่า gap ของการ forecast ที่มากขึ้นเนี่ยแม้ว่าจะมากไม่ถึงเนี่ยแต่ต้องการที่จะให้ตัวเลขในตลาดมันดูดีขึ้น ขอแค่มากกว่า หนึ่งร้อยสิบสี่ เนี่ยก็สามารถที่จะเป็นเขียวได้แล้วนะ แต่ผมมองว่า อันเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะน่ากังวลกับเรามากกว่านะเออเพราะว่าถ้าดอลลาร์มันแข็งเนี่ยเราก็อาจจะถูกกดได้นะครับ เพราะว่าเราเป็นสินทรัพย์เสี่ยงนะ เช่นเดียวกับกลุ่ม category ทองคำนะ ซึ่งพอพูดแล้วเนี่ยก็จะต้องมาแวะดู DXY กันหน่อยนะ ถามว่ามันมีโอกาสไหม ก็นี่กำลังกลับเป็นช่วงของ rebound พอดีนะ เป็นไปได้นะครับ ต่อให้ยังขึ้นมาได้อีกเนี่ย สามารถติดแนวต้านในช่วงนี้หรือโซนนี้ก็ได้นะ เพราะงั้นคือยังมี gap ที่เราจะได้ย่อกันอีกสักหนึ่งครั้งนะ เป็นไปได้ว่า Bitcoin เนี่ยอยากจะเลือกย่อก่อนนะ แต่ก็หวังว่าจะย่อไม่ไกลนะครับพี่ เพราะว่าเราอยากจะไปดวงจันทร์กันแล้ว <laughs> ไม่รู้ดวงจันทร์หรือดาวตกนะ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูบทวิเคราะห์ที่ไม่ได้เกี่ยวกับคริปโตเนี่ยมีแบบย่อนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นมาให้ดูนะ แล้วก็จะเป็นบทวิเคราะห์เกี่ยวกับตลาดทั่วๆไปนะ แต่เนี่ยผมเอามาแปลเป็นค่าที่น่าจะเกี่ยวกับการเทรดคริปโตของเรานะครับ เพราะงั้นก็อาจจะไม่ได้ตรงกันซะทีเดียวนะ แต่เป็น opinion นะครับ มุมมองส่วนตัวของเราด้วยนั่นเองนะ และสุดท้ายแล้วถ้าเพื่อนๆนะครับดูตั้งแต่ต้นคลิปไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรมารวมกันตรงนี้นะ จะเห็นได้ว่าเป็นโซนที่เริ่มชัดเจนนะ แต่ว่าก็ยังมี sideway ให้เพื่อนๆเห็นนะครับ เพราะงั้นยังต้องเฝ้าระวังนะ ถ้าถึงจุดต้องยอมก็ต้องพักก่อนนั่นเองนะครับ เริ่มกันด้วยแนวรับที่เราเฝ้าฝันก่อนเลยนะ หวังว่าจะไม่หลุดจากตรงนี้ไปด้วยนะครับ แต่ว่าขอโทษด้วยที่มันทะลุเกิน ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะ แต่ไม่เป็นไรเราวิเคราะห์ตามตัวเลขและ Database นะครับ เราดูเลย Pivot Point Support แรกอยู่ในช่วงของ ห้าเจ็ดห้าหกสอง จนถึง Pivot Point ที่ สอง ที่เป็น Support นะ ห้าหกสี่ศูนย์เจ็ด แปลว่า gap ในช่วง หนึ่งพัน จุดตรงนี้เนี่ย ห้าเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ เนี่ยจน หนึ่งห้าหกห้าศูนย์ศูนย์ เนี่ยควรจะต้องรับอยู่และไม่หลุดไปกว่านี้ เพื่อที่จะได้ rebound อย่างสวยงามตาม พี เอ นะครับที่เรา predict ไว้นะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่เป็นเช่นนั้นตลาดบอกว่าขอขามังกรรอบใหม่นะชุดใหญ่เลยเนี่ย เพราะงั้นก็คือ Pivot Point Support ที่ สาม ห้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็อาจจะได้เจอนะ ใช่ปะห้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ อ่ะถูกแล้ว โอเค จะได้เจอนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีแนวโน้มจะลงไปหา Fibonacci level ต่อไปด้วยนะ เออ เพราะงั้นก็มองเป็น สอง ชุด หนึ่ง กับ สอง เนี่ยอยู่ใน gap นี้ก่อน แล้วก็ชุด สาม เนี่ยเป็นชุดรับในรอบสัปดาห์ต้องจบตรงนี้นะ ผมคิดว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยไปมองภาพต้นเลยนะ ก็คือไปรับที่ปลายขามังกรเลยนะ หรือหรือ Double Bottom ที่เป็นชุดใหญ่ที่ทิ้งตัวลงมานะครับ ต้นคลิปมีให้ดูอยู่นะรูปนี้ และต่อมาถ้าเกิดว่าเป็นแนวต้านบ้างล่ะ ตลาดเกิดบอกว่าอยากจะ rebound แล้ว แล้วค่อยไปว่ากันใหม่ว่าจะลงอีกรอบหรือเปล่านะ ก็จะไปเจอที่ pivot point resistance ที่ หนึ่ง นะ ห้าเก้าห้าแปดห้า นะครับ resistance ที่ สอง เนี่ย หกศูนย์สี่ห้าสาม และสุดท้ายเนี่ยเป็น resistance ที่ สาม เนี่ย หกหนึ่งหกศูนย์แปด ซึ่งถ้าจะพูดจริงๆเนี่ยก็แปลว่ามองตั้งแต่ ห้าเก้าห้าศูนย์ศูนย์ นะ หรือเป็น หกศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ และก็เป็น หกหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะครับ อันเนี้ยก็เป็น gap ชุดอย่างที่บอกนะว่าตอนนี้ตลาดเนี่ยเลือกขึ้นลงทีละ หนึ่งถึงสองพัน จุดนั่นเอง ก็เป็นไปตามที่วิเคราะห์นะครับ แต่แน่นอนว่าสุดท้ายเนี่ยอย่างที่เห็นว่ามี gap ของการ sideway อยู่แปลว่าสีม่วงกรอบตรงนี้ตลาดวิ่งขึ้นลงนะครับ อยู่ในโซนของ ห้าเก้า จนถึง ห้าแปด นะ ก็ยังวิ่งเล่นกันอยู่ตรงนี้นะ ก็ต้องดูว่าช่วงประกาศเนี่ยถ้าก่อนถึงหรือช่วงประกาศเนี่ยมีการประกาศตัวเลขอย่างที่บอกไว้ว่าจะกดเราจริง เราก็อาจจะได้รับของที่ถูกลงนะครับ หรืออาจจะได้ ดี ซี เอ ได้ราคาดีขึ้น ต้องลองดูกันอีกครั้งนะ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับข้อมูลข่าวสารดีๆที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในโอกาสถัดไปของเรา และยังไงพบกันในรายการคริปโตอัปเดตโดยผมเต้ในช่อง srisiam ในสัปดาห์ต่อไปนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ ช่วงล่าสุดนี้ผมพยายามที่จะตอบคลิปแล้วนะ แต่ว่า ไอ ดี ผมมันก็เป็นอะไรไม่รู้นะครับ พอผมตอบยาวเนี่ยมันก็จะไม่อัปโหลดให้นะ เดี๋ยวพอที่ผมลองตอบใหม่นะ ผมทำมาสองรอบแล้วมันไม่สำเร็จนะ <laughs> ก็เลยต้องเว้นช่วงนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกครั้งนะ แต่ผมเห็นทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่เป็นแฟนคลับนะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะ ผมอ่านนะ <laughs> ผมพยายามตอบแล้ว ผมไม่รู้เป็น เป็นที่อะไร เป็นที่คอมหรือเป็นที่มือถือนะ งงอยู่